พระตำหนักบึงโขงหลง ทางไปตำหนักปู่อือลือบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬไฟแดงจังหวัดบึงกาฬ ทางไปบึงโขงหลง อันนี้แถวอำเภอบึงโขงหลง เราไปพระตำหนักปู่อือลือปู่อือลือ เส้นทางเหลืออยู่ประมาณอีกสักสิบสองกิโล เส้นทางไปบึงโขงหลง ตำหนักปู่อือลือ จังหวัดบึงกาฬ ก็เหลือประมาณอีกเก้ากิโล นี่คือเส้นทางสะดวกมาก
เป็นตะลุมพุเป็นระยะระยะ
นี่เส้นทาง บึงโขงหลง ตอนนี้เห็น มีพระพักเดียวสงสัยจะเต็มแล้วมั้ง เมื่อกี้เห็นมีรีสอร์ทอันเดียวนะ สวยมาก
สวยมาก บึงโขงหลง บ้านเมืองกรุง
อันนี้คือทางไปบึงโขงหลงนะ ตรงนู้นเหมือนภูเขา
เป็นชั้นอยู่นะ
มันแผ่นหิน มันก็จะเป็นฝั่ง บึงกาฬเนี่ยมันก็ติดกับแม่น้ำโขงอยู่แล้วนะ ค่อยลงนะทางลงเนินนะ ตรงนั้นก็จะเป็น ทางลงเนินนะนะ โอ้โห อำเภอบึงโขงหลง มีรถตามหลังมาหนึ่งคัน ก็เส้นทางสะดวก ออกสายออกเลนกลาง ก็จะไม่มีรถหนัก
ออกซ้ายเหรอ
อืม วันนี้บ้านบึงโขงหลง อีกหนึ่งกิโลสาม จะเลี้ยวซ้ายช้าๆ นี่ลงแล้ว ใช่
มันคงแบบเลี้ยวซ้ายแบบอัตโนมัตินะเบรก
ไม่ได้ วิ่งไปอีกหนึ่งกิโลก็เลี้ยวขวา ใช่ ตามมา มาตามมา ถ่าย อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เนี่ยนะตาม
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงตรงไปก่อน ตรงเลย สามร้อยห้าสิบเมตรตรงไปก่อน วิ่งไปอีกร้อยแปดสิบเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้าย ดูเลี้ยวเข้ามา
สองช่องทาง
ไปอีกไปอีกห้าร้อยสิบเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้าย ช้าๆนะ ต้องขับรถช้าๆเท่านั้นไม่งั้นเดี๋ยวเลย ร้อยห้าร้อยเมตร
เนี่ยปู่อือลือ
ใช่
เลี้ยวเข้าวัด
อ๋อไม่ ร้อยแปดสิบเมตร อ่า ร้อยเมตร เลี้ยวนี่เลย
ศาลปู่อือลือนาคราช อยู่ที่ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ปู่อือลือ ที่ข้องเกี่ยวกับบึงโขงหลงนั้นเชื่อว่า เกิดจากการล่มเมืองของพญานาค เกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรือง ล่มสลาย บริเวณแห่งนี้เดิมเป็นที่ตั้งเมืองชื่อ รัตภานคร มีพระอือรือราชาเป็นผู้ครองนคร มเหสีชื่อนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อ พระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อ เจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้และมีรูปร่างงาม ขณะที่ประสูติมีท้องฟ้าสว่างไสว ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับนาครินทรา นาครินทรานี ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาลที่แปลงกายเป็นมนุษย์ การอภิเษก สมรสจัดกันอย่างมโหฬารทั้งเมืองบาดาลและเมืองมนุษย์ เจ็ดวันเจ็ดคืน
โอ้โหระยะชัน
เพื่อ พระเจ้าอือรือราชา ในโอกาสนี้ ด้วยทั้งสองอยู่กินกันมานานเป็นเวลาสามปี ก็ไม่สามารถจะมีผู้ที่สืบสายสกุลได้ เพราะ ทาสมนุษย์กับนาค จึงทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจกับทั้งสอง ต่อมาเจ้าหญิง นาครินทรานีล้มป่วยลง ทำให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์กลายเป็นนาคตามเดิม โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงรัตน รัตภานคร และถึงแม้นางจะร่ายมนต์กลับมาเป็นมนุษย์ ประชาชนและพระเจ้าอือลือก็ไม่พอใจ จึงได้ขับไล่นาง นาครินทรานีกลับสู่เมืองบาดาลดั้งเดิม โดยได้แจ้งให้พญานาคราชมารับตัวกลับ ก่อนกลับพญานาคราชก็ได้ขอเครื่อง กุฏภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่น ทำให้พญานาคราชกริ้วมากและประกาศว่าจะทำลายเมืองรัตภานครและจะเหลือเอาไว้เพียงสามวัดเท่านั้น สามวัดก็คือวัดดอนแก้ว วัดดอนโพ และวัดดอนสวรรค์ ส่วนพระอือลือราชาไม่ได้สิ้นพระชนม์ไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้พร้อมกับสาปให้พระอือลือ ราชากลายร่างเป็นนาคเฝ้าอยู่ในบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์ จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงจะล้างคำสาปของพญานาคราชได้